เพลงไหนของ ไฮดร้า ที่คุณปอน อิมโพรไวส์กีตาร์แบบจ๋าๆครับ
อิมโพรไวส์เยอะนะครับแทบทุกเพลงเลยครับ ในแม้นี่ก็ อิมโพรไวส์เยอะเพลงอื่นก็ไปทาง อิมโพรไวส์เยอะนะครับของรักของหวงอะไรอย่างนี้
คุณปอนมีความเห็นอย่างไรกับเสียงของ
อ่าฮะ
Boss ดี เอส วัน ครับ
ตัวส้มนะสีส้มพี่มหาอมตะนิรันดร์กาล <laughs> อ่าผมชอบนะครับเด็กๆอยากได้เสียงแตกแบบวงคิสเนี่ยครับต้องตัวนี้เลยครับ <laughs> ก้อนอื่นนี่มันไม่แตกแบบนี้นะครับแตกแบบ high grade แต่ว่ามือกีตาร์ในยุคสมัยนี้นะครับมีหลายท่านก็เกลียดมันมากเลย <laughs> เพราะมันไม่สามารถปรับให้มันฟังดูนุ่มนวลได้เออมันปรับยากกันนะเออถ้าสมมติจะไม่ได้ต้องการสิ่งที่มันเป็น hard rock หรือ heavy rock ขนาดนั้นนะจะปรับให้มันแบบมีความเนื้อเนื้อจะหาวิธียากมากเออก็ใช่เพราะว่าเสียงที่ผมอยากได้ตอนเด็กๆมันไม่ใช่เสียงเนื้อเนื้อ มาถึงยุค alter เคิร์ตโคเบนครับก็เอาตัวนี้กลับมาให้ฮิตกันอีกทีนะครับเพลง Smell Like Teen Spirit นะนั่นแหละ